ที่ปรึกษาอย่างเรานะครับถามว่าทำอะไรบ้างนะครับของเราเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเราเคยปล่อยเช่าหมื่นสามตอนนี้ปล่อยเช่าหมื่นแปดถามว่ามันจะจบที่หมื่นแปดไหมซีบอกนะว่าไม่จ้ะเนี่ยมันมันมันไม่ได้ feeling เนี่ย
ไม่ชอบไม่ต้องลงทุนไปลงทุนที่อื่น
ที่ปรึกษาอย่างเรานะครับถามว่าทำอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับอันดับแรกเลยถ้าเพื่อนๆก้าวเข้ามาเนี่ยทักมาปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไอหรือว่าจะเป็นซีนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะคุยกันนะครับก็คือเราจะดูในส่วนของเครดิตให้กับทุกคนก่อนนะครับโดยการคำนวณนะครับวางแผน
อืม อ่าตัวเลขเลย
ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับจะได้ทำเลอะไรถามว่าทำไมวันนี้เราสองคนถึงต้องเป็นคนเลือกทำเลให้เพราะว่าหนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าคนนี้ไม่อยู่ในวงการอสังหาเราจะไม่รู้ว่าทำเลไหนที่เหมาะสำหรับการลงทุนนะจ๊ะที่รักทุกท่านมีหลายๆคนแบบพี่หนูไม่ชอบทำเลนี้เลยอะเนี่ยมันมันมันไม่ได้ feeling เนี่ย
อืม ไม่ชอบไม่ต้องลงทุนไปลงทุนที่อื่นที่นี่มีแต่ทำเลนี้
เออ
<laughs> คุณเล่น
อ๋อพูดเล่นแต่แต่แต่เขาพูดจริงนะแต่นักลงทุนนะทีนี้ถามว่าทำไมเราสองคนต้องเลือกทำเลให้เพราะเรานะครับมีการวิเคราะห์วิจัยทำเลอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยครับก่อนที่จะลงทุนเราจะวิเคราะห์วิจัยทำเลก่อนว่าทำเลไหนเหมาะสำหรับการลงทุนทำเลที่เหมาะสำหรับการลงทุนมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือเป็นทำเลที่เดินทางสะดวกนะครับการเดินทางเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับในโซนปริมณฑลนะจ๊ะเพราะว่าเพื่อนๆรถติดมากจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเลเป็นสิ่งที่สำคัญมันใกล้อะไรบ้างนะเดินทางสะดวกไหมและอีกอย่างหนึ่งคือต้องเป็นทำเลที่มีความต้องการเช่าสูง
คุณเล่น คุณเล่น ค่ะ ย้ำความต้องการเช่าสูง
ถูกต้องถ้าไปลงทุนในทำเลที่แค่สวยแต่ไม่มีความต้องการเช่าเท่ากับว่าปล่อยเช่ายากนะจ๊ะ
อ่านี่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 
ทำราคาไม่ได้นะจ๊ะเวลาซีปล่อยเช่าให้กับนักลงทุนคือซีอะดูในระบบเรื่องการปล่อยเช่าทั้งหมดเราจะอัพราคาเช่าขึ้นทุกโครงการ
เออเออ เออ ถูกต้อง
ถามว่าทำไมเราถึงอัพคือก็ทำเลเรามันดีอะจ้ามีความต้องการเช่าสูงคนมันก็แบบรีบร้อนอยากจะเช่าของเราเราก็เลยปรับขึ้นซะเลยห้องนั่งทุนซีนี่แหละตอนแรกก็ปล่อยเช่าอยู่ที่ เก้าพัน ตอนนี้อัพมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เขาเขาก็ได้เงินเพิ่มสาม
เออ
สามพันเลยนะถามว่าก่อนที่เราจะปรับค่าเช่าในกระบวนการนะคะก็คือต้องดูก่อนว่าณช่วงนั้นอ่ะมันมีความต้องการสูงไหมเวลาลงทุนอะไรก็ตามที่มีความต้องการสูงจริงๆอ่ะเรื่องของเงินอ่ะมันดิ้นได้มันไม่ได้จำกัด
เห็นไหม อืม
fix ตายตัวเนาะอย่างสมมติว่าทำเลเนี้ยของเราเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเราเคยปล่อยเช่าหมื่นสามตอนนี้ปล่อยเช่าหมื่นแปดถามว่ามันจะจบที่หมื่นแปดไหมซีบอกนะว่าไม่จ้ะตราบใดที่มีความต้องการเช่าสูงจ้ะเมื่อนั้นเราสามารถดันราคาได้ตลอดนะครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่มันล้อตามเงินเฟ้ออันนี้คือทำเลที่มันถูกต้องจริงนอกจากมีความต้องการเช่าสูงแล้วทำเลนั้นเพื่อนๆต้องสามารถทำกำไรตั้งแต่แรกซื้อได้ด้วยเฮ้ยเงินเหลือๆหรือเปล่ามีคนถามนะมันคือเงินที่เรากู้เกินไหมซีบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ที่นี่หมายความว่าเราซื้อได้ถูกกว่าในราคาที่เขาซื้อขายจริงครับอย่างสมมติว่าโครงการเขาซื้อขายราคาประเมินสามล้านแต่นักทุนของเราสามารถซื้อได้ถูกกว่านั้นอาจจะเป็นสองล้านเจ็ดหรือว่าสองล้านหกอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเพื่อนๆน่ะก็สามารถทำอะไรแต่แรกซื้อได้แล้วแต่ถามว่าวันนี้ทำไมเราต้องยื่นแบงค์ตามราคาประเมินล่ะก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยื่นตามราคาที่เพื่อนซื้อขายจริงอ่ะหนึ่งเลยคือเราซื้อได้ถูกจริงมันผ่อนถูกแต่เราสามารถนำเงินตรงนี้ไป
อืม อืม
manage บริหารต่อได้สองคือเพราะเราช่วยดันราคาของโครงการให้เพราะไม่งั้นอ่ะราคาประเมินมันจะตกทุกคนอันนี้คือเป็นเหตุผลที่ว่าเอ้ยลงทุนกับซีลงทุนกับคุณไอ แล้วเราสามารถทำกำไรแต่แรกซื้อได้ไม่ใช่เงินเหลือไม่ใช่กู้เกินนะจ๊ะอมิตรพุทธ
ที่ทำไมต้องมีมีที่ปรึกษาคือมันทำให้การลงทุนของคุณเน่ะเป็นเรื่องที่สะดวกสบายและง่ายขึ้นค่ะแล้วก็เขาจะช่วย save ทุกจุดทุกในเรื่องของการลงทุนแม้แต่การตกแต่งห้องแบบนี้เนาะ
อ่ะห้องสวยไหม
แบบเนี้ย อันนี้ไม่ถึงแสนนะคะของครบทีวีตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องซักผ้านะคะพร้อมให้ผู้เช่ายกมาก
อืมอืม โอเคฝากไว้แล้วกันนะคะทุกคนและอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะกดติดตามในช่องเพจนะของซีนะมันจะเป็นช่อง YouTube นะครับ TikTok Channel นะครับและรวมถึงในเพจด้วยนะครับแล้วก็ของนายด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ของพวกเราเนี่ยก็คือจะช่วยให้พนักงานประจำที่ทำให้คุณนะครับนอกจากคุณเป็นพนักงานประจำแล้วคุณยังสามารถเป็นมนุษย์เงินล้านได้ด้วยนะจ๊ะโอเคงั้นไปกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสวัสดีคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย